นี่แหละครับเชฟโรเลตคันนี้นะครับขับมาจากกรุงเทพมาถึงหัวหินโอ้โหแสนจะประหยัดน้ำมันนะครับแอร์ก็เย็นนะครับระบบความปลอดภัยก็ดีภายในก็กว้างขวางนะครับนั่งได้ต้องหกคนเนี่ย แต่ผมมาถึงจุดนี้นะครับคุณผู้ชมครับผมเริ่มไม่แน่ใจแล้วว่ามัน มันมันเป็นอย่างมันเป็นสิ่งที่ผมคิดหรือเปล่านะครับแต่ผมก็ค่อนข้างค่อนข้างมั่นใจนะครับว่าเชฟโรเลตเนี่ยเขาใหญ่จริงๆแต่ไปดูนั่นนะไม่รู้ว่าใหญ่จริงหรือเปล่า
สนับสนุนโดยเชฟโรเลตเหนือกว่าทุกการใช้ชีวิต The New Captiva
Catherine the waitress, if you only knew where my mind is. Is there anything you'd like? If I
เอาละครับถึงแล้วครับคุณผู้ชมครับตลาดหัวหิน สามพัน นามนะครับอยู่ข้างหลังนี่เองเดี๋ยวเราไปดูกันว่าที่นี่มีอะไรกันบ้างนะครับ ผมว่าน่าสนใจมากครับ
just me, but oh, you are so good to me.
I fled for my lips the instant that I saw the bruises on the inside of your face. Those purple blotches showed through your translucent skin. You passed Off as a trick of the light.
เนื้อที่กว่าร้อยไร่นะครับ แล้วก็ร้านค้าอีกกว่าเกือบสองร้อยกว่าร้านนะครับ ที่อยู่ในนี้เนี่ยก็สามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวที่มาชมที่ตลาดหัวหินสามพันนามได้ ในนี้ก็จะมีร้านค้ามากมายนะครับ ก็ อาหารนี่ก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับ มีแน่นอนนะครับ แล้วก็ร้านค้าต่างๆ ที่เป็นร้านเก่าๆแก่ของหัวหิน รวมไปถึงรถไฟนะครับ แล้วก็เรือนะครับที่จะให้น้องๆหนูๆนะครับ ที่มากับคุณผู้ปกครองนะครับ ได้นั่งเล่นกันนะครับอ่านี่เสียงรถไฟมา เดี๋ยวผมว่าผมจะขึ้นรถไฟสักหน่อยนะครับ ถ้าเกิดว่าทันนะครับ แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวเราไปเดินช้อปปิ้งแถวๆนี้ก่อนดีกว่า ว่าในนี้มีอะไรกันบ้าง
Some people got no style, I guess you fooled them for a while, but now you're running out of luck, my friend. You need to know what you're doing and exactly who you're fooling, or it hits you right back in the head. All that tough talk, you'll have to eat those words in the end. Watch your step, kid, you might just need those legs again. There you go again, phony to the end, but you're not gonna get that far, climbing those monkey bars. There you go again, phony to the end, but you're not gonna get that far.
นี่คือตลาดน้ำเป็นเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่จ้ะ
พี่ครับ คือมันต้องมีเรือมาเทียบ ท่าใช่ไหมครับ อ๋อแล้วก็กินกันบน
อันนี้เกาะสิงโตมีอาหารให้ให้ทานหลายอย่าง มีข้าวมีส้มตำมีก๋วยเตี๋ยวผัดไทย
อ๋อ แล้วพี่ขายอะไรครับ
กล้วยทอดลำนี้นะเนี่ยกล้วยทอดพระเจ้าช่วย
พี่ขายกล้วยทอดพระเจ้าช่วยกล้วยทอดโอ้โหสุดยอดเลย
ใช่
สุดยอดเลยอ่ะเดี๋ยวผมไปดูข้างในก่อนนะ
จ้ะ
ครับ
Watch your step, kid, you might just need those legs again.
โอ้
ขายก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกด้วยค่ะ
น่ากินมากเลย
เขาจะเขาจะเลี้ยงฟรีใช่ไหม จะทานอะไรคะ
ฮะ โอ้โหข้าวเหนียวมะม่วง
ทานข้าวค่ะ
ขอบคุณครับโอ้โหหมดแล้วมาชวน อ๋อมันก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับ
ค่ะก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋น
แก้วสิบบาท
And what you didn't, or it comes back like a bad surprise. You need to know who you're kidding and exactly where you fit in. Better keep track of all your lies. There you go again, a phony to the end.
ฮัลโหล เกมเหรอ คืนนี้พี่จะนอนตลาดน้ำนะ
There you go again, phony to the end. But you're not gonna get that far, climbing those monkey bars. There you go again, phony to the